หนูได้สั่งอะไรมาไหม
ไม่นะคะ เซอร์ไพรส์ค่ะที่รัก
อ้าวเมียสุดที่รักของพี่มาได้ไงเนี่ยชอบเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยเลยนะ
เลิกโกหกได้แล้วพี่วอตอีนั่นอยู่ไหน
อีนั่นอีไหนที่รัก
มันอยู่ไหน
พี่อยู่คนเดียวครับที่รัก ไม่มีใครจริงๆที่รักพี่บอกแล้ว ที่รักไม่เอานะหนูหาใครพี่อยู่คนเดียวจริงๆไม่มีที่รักมันไม่
อยู่ไหนอะ ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีครับ
ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่รักเชื่อใจพี่สิเห็นไหมไม่มีใครเลยพี่อยู่คนเดียว
อยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้โห ที่รัก ที่รัก
อยู่ในนี้ใช่ไหม
ที่รักพี่บอกแล้วไงไม่มีอะครับ
เหรอ
ใช่ เลิกทำแบบนี้เถอะนะ หนูเชื่อใจพี่นะพี่มีหนูแค่คนเดียวพี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนอ่ะ
งั้นพี่ก็พิสูจน์สิ
หึ
ก็พิสูจน์ตัวเองไงให้หนูเห็นอะ
งั้น
พี่บอสนี่หนูไม่ได้ต้องการแบบนี้นะพี่
พิสูจน์ยังไงดีอะ
ไอพี่บอสมันจะกระจี้นะพี่นี่นี่
มีอะไรหรือเปล่าอะ
เสียงโทรศัพท์ใครอะ
น่าจะของพี่แหละแต่ไม่ต้องสนใจหรอก
ไม่ใช่ พี่โกหกอะ
จริงๆนะงั้น เดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดูก็ได้ อ่า นี่ไง มือถือพี่เองไม่รู้ว่าพี่ทำหล่นไปตอนไหนเหมือนกันน่ะ พี่แค่เปลี่ยนเสียงรอสายหนูไว้ไงถ้าหนูโทรมาพี่จะได้รู้แล้วก็รีบรับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นโทรมาเนี่ย พี่ก็จะได้ไม่ต้องสนใจไง เรามาต่อกันดีกว่า
ไม่เอาอ่ะพี่บอส
ที่รัก ไม่เป็นแบบนี้สิ มือถือพี่จริงๆนี่ไงหนูจำเคสที่หนูซื้อพี่ไม่ได้เหรอ
จำได้สิ
อ๋อหนูอาจจะแค่เครียดเฉยๆอาการมันร้อนใช่ไหมล่ะ
หนูนี่มันโง่จริงๆเลยอ่ะ
ไม่โง่หรอกไม่ว่าตัวเองแบบนั้นสินะ
แต่ว่าหนูสาบานได้เลยนะพี่บอสว่าหนูได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงอยู่ในห้องนี้จริงๆอ่ะ
ไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วมันไม่จริงหรอกนะหนูอาจจะทำงานหนักมาแล้วมันก็เหนื่อยมากจนเพลียความคิดเลยฟุ้งซ่านแบบเนี้ยพี่ไม่ว่าหนูหรอกพี่ไม่โกรธ
งั้นหนูต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้น หนูไปแต่งตัวรอพี่ข้างล่างนะพี่จะพาไปกินข้าวข้างนอกเพื่อมันจะทำให้หนูอารมณ์ดีขึ้นเอาไหม
ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูรีบไปแต่งตัวก่อนนะ
จ้า เกือบสวยแล้วกู
นี่เธอ ชอบแฟนฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณตั๊กคะคุณพูดเรื่องอะไรอะคะ
ไม่ได้ยินเหรอฉันถามว่าแอบชอบแฟนฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
คือ คุณบอสอะเขาก็ดูเป็นคนดีนะคะแต่ฉันว่าคุณวางใจได้เลยค่ะบริษัทของเราอะมีกฎห้ามคุยกับลูกบ้านค่ะถ้าไม่อย่างนั้นอะจะโดนไล่ออก
ฉันก็แค่ล้อเธอเล่นเฉยๆอะขอโทษทีนะที่มุกที่ฉันเล่นไปเนี่ยมันไม่ค่อยขำเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยฉันก็แค่อยากจะถามเธอว่าวันนี้หรือว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีใครเข้ามาในบ้านของฉันบ้างไหม
เออ ไม่มีนะคะปกติแล้วอ่ะเวลาฉันไปทำความสะอาดอ่ะฉันก็เห็นคุณบอสอยู่คนเดียวตลอดเลยค่ะ
อืม ขอโทษที่รบกวนเธอด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีเรื่องจะให้เธอช่วยหน่อยอะ
ค่ะคุณตั๊ก
พอดีว่าฉันกำลังจะกลับแล้วแล้วก็มีไอ้พวกเสื้อผ้าที่ฉันไม่ใส่แล้วเนี่ยอยู่หลังรถ เธอช่วยเอาไปทิ้งให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิคะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ว้าวท่านี้โคตรแจ่มเลยว่ะ เมียพี่ก็ไม่อยู่ด้วย ช่วยจัดให้พี่ถึงเช้าหน่อยได้ปะพี่ชอบ อีจะมายุ่งอะไรตอนนี้วะ ที่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ เฮ้ย
มาค่ะที่รักเรามาต่อกันดีกว่านะคะเมื่อกี้นี้ยังไม่เสร็จภารกิจเลยหนูเปลี่ยนชุดใหม่มาด้วย
เออเฟิร์นแป๊บนึง หนูอยู่นี่ แล้ว นี่ใคร
หนูเองจ้ะ เมื่อกี้ยังเรียกกันว่าที่รักอยู่เลยไม่ใช่หรอเล่นต่อสิกำลังสนุกเลย
<laughs> หูฝาดแน่เลยเอ้ยแต่หนูใส่ชุดสวยนะเนี่ยคอสเพลย์เป็นแม่บ้านเหรอ พี่ชอบพี่ชอบ
หุบปาก หนูรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วว่าพี่เนี่ยเล่นชู้กับอีแม่บ้านคนนี้ แล้วตอนที่หนูเข้ามาตอนแรกอะเธอก็แอบอยู่ข้างเตียง ทุกอย่างมันจบแล้ว
<laughs> คือ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นแผนของพี่เองพี่วางแผนกับเฟิร์นว่าจะแกล้งหนูสนุกสนุกเพื่อให้มันตลกแล้วหนูมีความสุขมากกว่านี้ไง
ตลกมากปะ แล้วเธอรู้ตัวปะเนี่ยว่าเธอเนี่ยก็เป็นแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งของเขา นี่เขาคงจะบอกกับเธอใช่ไหมล่ะว่าเขาจะรักเธอตลอดไป
ที่รักหนูกำลังเข้าใจพี่ผิดนะพี่ไม่เคยคิดอะไรกับอีสกปรกนี่เลยพี่ไม่เคย
หยุด นี่ถ้าหนูเป็นพี่นะหนูจะไม่พูดกับแม่บ้านแบบนี้เลย เพราะว่าอีกแค่แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะได้อยู่กับเธอแบบยาวๆโดยที่ไม่มีใครมาขัดขวางอีกละ
ทำไมอะ
ทำไมอะเหรอ ก็เพราะว่าหนูจะหย่ากับพี่ไง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตกเป็นของหนูแค่คนเดียว
ที่รักไม่นะไม่นะพี่แค่นอกใจหนูเฉยๆทำไมต้องพังชีวิตคู่เราแบบนี้ด้วยความผิดเล็กๆน้อยๆเองนะที่รักนะ
ทุกอย่างมันจะพังหมดเลย ส่วนเธออะ ไหนลองพูดให้ฉันฟังอีกทีดิ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรอถ้าเธอมีความสัมพันธ์กับลูกบ้านเนี่ย เธอจะโดนไล่ออกใช่ไหม ถ้าฉันเป็นเธอเนี่ย ฉันจะรีบเก็บข้าวของเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าชู้อย่างเธอไม่มีวันเจริญหรอก
ตัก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  กุ้ยตัก